ครับก็จะพามาดูกิจวัตรประจำวันของพระวัดพิกุลทองของเรานะครับ ว่าในแต่ละวันนั้นเราทำอะไรกันบ้าง ก็ตื่นตั้งแต่ตี 4ครับ ก็ลงโบสถ์ตี 4:30นะครับ ก็ทำวัดสวดมนต์เพื่อให้จิตใจแจ่มใส นะครับ หลังจากนั้นก็ ออกจากโบสถ์ครับ ไปรดน้ำต้นไม้สักหน่อยหนึ่งนะครับ เพื่อรอเวลาขึ้นศาลา ก็เห็นธรรมชาติแต่ละครั้งก็ชื่นใจครับ ก็รดน้ำต้นไม้ไปเรื่อยๆครับ เพื่อรอเวลา หลังจากนั้นก็เตรียมตัวขึ้นศาลา <laughs> เห็นในมือถือค้อนนะครับ ไม่ได้ไปหาเรื่องใคร เอามาเก็บให้เข้าที่ ก็เดินมาดูโรงน้ำชาสักหน่อยหนึ่งนะครับ พระอาจารย์ถามว่าตรงนี้จะเอายังไง จะทำยังไงต่อไปนะครับ ก็ได้เวลาขึ้นศาลาแล้วญาติโยมก็มาเต็มวัดนะครับ ก็ต้องขออนุโมทนาในกองบุญกองกุศลญาติโยมนะครับ ที่ได้ถวายภัตตาหารเช้านะครับ ให้กับภิกษุสามเณรของเรานะครับ ก็ เดินขึ้นมาก็เห็นบายศรีที่ญาติโยมนำมา หลังจากนั้นครับก็จับฉลากเพื่อจับสายบิณฑบาตนะครับ ทุกอาทิตย์นะครับ หลังจากนั้นเราก็จะมารับภัตตาหารเช้า หลังจากนั้นก็กลับกุฏมาดูหนังสือต่อครับ <laughs> กิจวัตรประจำวัน เหลือบไปเห็นสามเณรกำลังย้อมผ้าก็เลยไปดูสักหน่อยว่าย้อมยังไงนะครับ วิถีชีวิตของพระบ้านนอกเห็นกองไฟแล้วรู้สึกร้อน <laughs> ญาติโยมก็ต้องทำความดีเอาไว้นะครับ เพราะว่าไฟในนรกเนี่ยร้อนยิ่งกว่า ก็ต่อจากนั้นก็มาดูโรงน้ำชาต่อนะครับ ว่าไปถึงไหนแล้ว มาคุยกับช่างว่าต้องการแบบนี้แบบนี้นะครับ ญาติโยมก็มาทำให้ด้วยใจนะครับ หลังจากนั้นก็ได้เวลาฉันเพลพอดีนะครับ เราก็ลงฉันเพลก็ต้องขออนุโมทนากับญาติโยมทั้ง 4 หมู่บ้านนะครับ ก็มาดูญาติโยม กินข้าวซะหน่อยนะครับ หลังจากนั้นช่วงบ่ายก็เห็นสามเณรกำลังปั้นดินอยู่ก็เลยวิ่งมาดู นะครับ ต่อจากนั้นก็มาสอนนักธรรมตรีประจำ อำเภอชุมพวงนะครับ เพราะว่าอำเภอชุมพวงเราจะเรียนรวมกันอาทิตย์ละ1ครั้งนะครับ ก็ต้องขออนุโมทนาสาธุ ต่อจากนั้นก็ เข้าเรียนครับ เห็นสามเณรกำลังส่งแบบก็เลยมาถ่ายให้ดูสักหน่อย นะครับ อันนี้เป็น นักเรียนชั้นปท7นะครับ กับปท4แล้วก็ปท5เรียนรวมกัน ต่อจากนั้นก็ทำวัดเอาสาธุครับ